หาตัวจับยากที่สุดแล้วครับพี่ และนี่คือสปอร์ตทางเรียบที่ดีที่สุดครับ ในตระกูลของรถ Honda นั่นเอง ที่สุดของความสวยที่สุดของความคุ้มค่า แรงโหดสุดๆครับ กับเจ้าตัวนี้เลยครับพี่ Civic FK นั่นเองปี 2021 ครับ วันนี้มาให้เป็นเจ้าของแล้วที่สามเหลี่ยมออโต้ครับพี่ เดี๋ยวมาดูรีวิวตัวเต็มครับว่ารถคันนี้ให้อะไรมาบ้างครับสำหรับความคุ้มนะพี่เหมือนที่บอกครับพี่ Honda ทุกคันในร้านครับพี่ต้องใช้เงินดาวน์อยู่แล้วไม่ต่ำกว่า 10-15%ถ้าไปป้ายแดง มาหาผมวันนี้ฟรีดาวน์ทุกบาทออกรถแค่ 10 บาทเท่านั้นครับ ตัวนี้ครับพี่ให้ดีไซน์ของความสวยนะพี่นะพี่ดูครับ ด้านหน้าที่ลงตัวมากครับพี่ไฟหน้าชุด Full LED นั่นเองครับ ไม่มีหลอดเลย จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ครบๆแบบนี้พร้อมไฟตัดหมอกมาให้แน่น ๆ แบบนี้เลยครับ และตัวนี้ครับยังมีกระจังหน้านะสีดำโครเมียมครับ ตัดกับสีเงินโครเมียมอีกด้วย และบอกชัดเจนเลยว่ารถคันนี้คือ RS นั่นเองครับ นี่คือตัว Limited Edition ก็ว่าได้ครับพี่ เพราะว่าเหมือนที่เขาบอกครับ ในรายการผลิตของประมาณปี 2020-21 รถคันนี้มีการถูกจองออกไปเพียงแค่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 คันเท่านั้นครับพี่ นั่นแสดงว่าใครที่มีอยู่ในมือนะบอกก่อนว่าจบจริง ๆ ครับ ที่สุดเลย มีไฟตัดหมอกมาให้ครบเรียบร้อยครับพี่ ตัวนี้ก็รองรับมาแล้วทำสีมาให้เข้ากับตัวรถโดยตรงนะ ตัวนี้สวยมาก ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมครับ ชุดแต่งสเกิร์ตมีมาให้ดุๆแบบนี้พี่เห็นไหมครับ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นลิ้นสั้นแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนบันไดด้านข้างแบบนี้ก็แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นทรงสเกิร์ตนั่นเองครับ ในส่วนของพวกล้อต่างๆครับ รายละเอียดทั้งหมดของรถต้องนี่เลยพี่ นี่ความสวยระดับเทพจริง ๆ ครับ ต้องให้คันนี้เลยนะ ซุ้มล้อทั้งหมดครับนี่ครับ ดีไซน์ของเขาครับพี่ออกแบบมาให้พอดีเป๊ะมากจริงๆครับ นี่ครับชุดโช้คต่างๆครับ พวกซุ้มด้านในครับพี่ไม่มีตรงไหนที่มีการชน ไม่มีตรงไหนที่เก็บงานครับ สีสภาพเดิมทั้งหมดโช้คเดิมนี่ยังเหลือพื้นที่ให้อีกเยอะมากครับพี่สำหรับใครที่อยากใส่ล้อ 18ได้หมดเลย ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวครับที่มาให้ด้านข้างด้วย 1 ตัวตัวนี้ครับ และด้านบนตัวนี้ครับพี่นี่เป็นไฟเลี้ยว LED มาให้เพิ่มครับ มีกล้องให้ด้วยแบบนี้เลย สภาพตัวนี้ครับพี่ก็คือจะเป็นสีเทาแลมโบครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูครับพี่กุญแจใช้ง่ายมากครับ แค่นี้เอง เปิดแค่นี้ครับ ขอแค่มีกุญแจอยู่ใกล้มือครับ ตัวนี้จะเป็นชุด keyless push start นั่นเองเข้ามาดูด้านในครับพี่ความสปอร์ตของรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าจบจริงครับ ตัวนี้เห็นไหมพี่เป็นหนังนะ ตัวนี้เป็นหนังนิ่มนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำโครเมียมตัดกับสีเทา แล้วตัวนี้ก็เป็นหนังอีกครับ เอาง่ายๆเป็นหนังทั้งหมดเลย โอ้โห สวยมาก ต้องบอกก่อนคุ้มค่ามากครับพี่ นี่เลย ชุดเม็ดอาร์คทุกอย่าง mark ทุกตัวครับพี่ สีไม่เคยแกะครับ ไม่เคยทำสีมาก่อน สภาพ 100%เต็ม นี่ครับ เห็นไหมพี่รายละเอียดเลย ทุกตัวครับน็อตทุกจุด mark ทุกจุดสีเดิมทั้งหมดเลย สวยมากจริงๆคันนี้ฮะนี่ครับ โอ้โหตัวนี้แกะไม่ออกเลยนะต้องบอกว่าแกะไม่ออกเลยนะพี่เพราะว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานไม่ได้แกะเลยนี่ครับเห็นไหม เม็ดอาร์คทุกอย่างครับเดิมหมดครับเปลือกเป็นผิวส้มอยู่เลยพี่ก็คือเอาง่ายๆสภาพเขายังเดิมอยู่ครับที่มาจากศูนย์โดยตรงนะส่วนสภาพด้านในคอนโซลครับพี่ก็จะเป็นตัวเรียงยาวไปเลยครับไล่ไปจนสุดลูกหูลูกตาฝั่งทางนู้นเลยนู่นเลยครับ เป็นชิ้นเดียวเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเยอะมากและตัวนี้ไม่ต้องถามถึงพี่หนังแน่นอนเย็บกับด้ายสีดำครับนี่ครับเป็นหนังทั้งหมดนะทั้งหมดเลยพี่นอกจากตัวนี้ที่เป็นพลาสติก PU สีดำ ในส่วนของตัวเบาะจะออกแนวเป็นรถสปอร์ตเกือบจะ 100% เต็มครับมีทั้งด้ายเย็บสีแดงมาให้เรียบร้อยและเบาะเข้าทรงมาก นี่ครับสวยมากเบาะด้านหน้าเป็นคู่ข้างจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยครับพี่ เวลาใช้งานก็ง่ายแสนง่ายครับตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้เห็นไหมปรับตามใจได้เลยครับยกสูงขึ้นต่ำลง ปรับเอนได้หมดครับสำหรับตัวนี้นะผมว่าตอบโจทย์มากครับพี่สำหรับคนที่ชอบ และตัวนี้ครับดีไซน์ด้านหลังครับจะคล้ายๆกับด้านหน้าเกือบทั้งหมดเลย ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาเพิ่มให้ด้วยป้องกันนะด้านหน้าครับจะมี tweeter แยก1คู่ด้านหลังแยก1คู่และลำโพงอีก1ชุดนั่นเองครับ สวยมากด้านหลังกว้างนั่งสบายครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้ จะมีในส่วนของตัวที่พักแขนมาให้เพิ่มเติมและสามารถวางแก้วได้ โอ้โหมันคุ้มมากจริงครับพี่และตัวด้านหลังของรถตัวนี้ครับพี่เหมือนที่บอกครับตามสไตล์ของรถ FK ครับจะเป็นรถ5ประตูนั่นเองครับด้านหลังก็จะสวยแบบนี้ครับไฟท้ายตัว C ตามฉบับของเขาเลยครับพี่และตัวด้านหลังก็จะมีไฟทับทิมโอ้โหสวยมากนะท่อรุ่นนี้ครับจะไม่มีออกด้านข้างนะเขาจะออกกลาง2ใบแบบนี้เลยมีเซ็นเซอร์มาให้ครบทุกอย่างครับที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ครบหมดสีออกแบบมาได้ลงตัวสุดๆครับพี่และที่ผมชอบที่สุดเลยในบรรดาของรถตัวนี้นะหนึ่งเลยพี่มันสามารถพับเบาะได้ครับ มันสามารถพับเบาะได้แบบนี้และสามารถดึงไปเลยเรียบได้ครับพี่นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะนี่ครับ มันจะสามารถพับเรียบได้ประมาณ 100% แบบนี้นี่ฮะ นี่เลยพับไปเลยครับโยนไปนี่พี่เรียบ 100% ครับ เอาง่ายๆพี่นอนได้มีที่นอนสามารถใช้งานได้สบายมากส่วนตัวนี้ครับนี่เห็นไหม ตัวนี้เป็นที่ป้องกันกลิ่นครับพี่นี่ วางของได้ป้องกันกลิ่นได้ โอ้โหสุดคุ้มอ่ะผมบอกเลยรถที่ทำได้เยอะขนาดนี้ครับพี่ ไม่ต้องถามถึงแล้วครับและวันนี้ความประหยัดของพี่หายไปเลยประมาณเกือบ 500,000 บาทโอ้โหสวยจริงครับ เดี๋ยวให้ดูออปชันด้านในของรถตัวนี้หน่อยครับพี่ว่ามีอะไรมาให้บ้างครับด้านฝั่งนี้ครับฝั่งคนขับตัวนี้ก็จะไม่ได้มีรายละเอียด detail อะไรเยอะมากครับพี่เพราะว่า มันจะเพิ่มเติมมาแค่ในส่วนของ ตัวเราเปิดปิดกระจกนั่นเองครับล็อกกระจกปรับกระจกทุกอย่างจะอยู่มุมนี้ทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพวงมาลัยครับพี่ multifunction มาให้แล้วครบเรียบร้อยแบบนี้ เป็นหนังแบบนี้และเย็บด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ครับคล้ายๆกับตัวรถเลย ส่วนตัวเบาะก็เหมือนที่บอกครับพี่ปรับเป็นไฟฟ้าได้เบาะก็จะเหมือนกันกับฝั่งทางนู้นนะ แต่ว่าความพิเศษตัวนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาไม่เหมือนรุ่นอื่นก็คือด้านบนผนังจะเป็นสีดำทั้งหมดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว push start ด้วยโอ้โห มาดูการนั่งครับพี่ให้อารมณ์ความสปอร์ตขนาดไหนมาดูกันครับ นี่เลยครับ การใช้งานก็ง่ายครับพี่เวลาใช้งานสตาร์ทแค่นี้เลยนะ จบทุกอย่างครับ หน้าจอมาให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วพวงมาลัย multifunction สามารถเชื่อมกับตัวจอได้เลย โดยตรงนี่ครับ เมนูก็จะเป็นภาษาไทยบ้านเราเลย ชัดๆ แจ๋วๆครับพี่ และตัวนี้สามารถต่อ Apple CarPlay ได้ด้วย ไม่ต้องซื้อจอแยก ไม่ต้องซื้อเพิ่ม โอ้โห จบครบคุ้มค่าขนาดนี้ครับพี่ แล้วด้วยดีไซน์พี่เห็นไหมจ๊ะ บางคนถามว่าปุ่มหายไปไหนหมดนี่ครับ พวกปุ่มต่างๆ จะอยู่ด้านล่าง และช่องพวกนี้ก็จะสามารถเก็บของได้ มีโหมด Eco ด้วยนี่ครับ มีมาให้ครบหมดทุกอย่างครับพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะมีตัวในส่วนของ Cruise Control ที่เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็จะมี Paddle Shift ด้วย มีมาให้จบครบทุกอย่างในรถตัวเดียวเลยพี่ ใครที่กำลังมองหาอยู่เหมือนที่ผมบอกครับ หาตัวจับยากมากสำหรับรถตัวนี้ และตัวนี้ครับพี่จบราคาไปนะ ไปดูโปรโมชั่นหน้าร้านกันหน่อยครับ ตัวนี้น้องขออนุญาตไม่เปิดห้องเครื่องนะ เพราะว่ารถคันนี้ใหม่มากจริงๆครับพี่ และเวลาในคลิปเราอาจจะไม่ได้เยอะมากเพียงพอสำหรับออปชั่นของรถรุ่นนี้นะ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ก็ราคาหน้าป้ายครับพี่ออกมาปกติป้ายแดงจะอยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ1,200,000กว่าบาทครับ ตีไปเลยประมาณ1.3 ล้านพี่ แต่วันนี้พี่เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ มาหาน้องขอแบงค์10แค่ใบเดียว ราคาวันนี้เหลือแค่800,000กว่าบาทเท่านั้นครับ และค่างวดครับพี่ค่างวดผ่อนนะ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวบัตรประชาชนใบเดียว เหลืออยู่แค่ประมาณไม่ถึงหมื่นกลางครับพี่ ถ้าใครชอบครับ อยากได้ตัวท็อป อยากได้ตัว limited ครับพี่ คันนี้น่าเก็บผมบอกเลย อนาคตไปยาวแน่นอน สนใจ add ไลน์เข้ามาเลยที่ @4cca ครับผม เต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube Facebook TikTok ครับแบงค์สามเหลี่ยมออโต้และเต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับ เดี๋ยวรีวิวคันหน้าจะเป็นคันไหนกัน เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ